ซีพอนมอ,ม,มอเตอร์ไรส์ไมโครล้างสไลด์มอเตอร์เพื่อการถ่ายภาพเคลื่อนไหวที่เนียนนุ่มเกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่างสนับสนุนโดยแก๊เจ็ตคันเทพโดยเทพแก๊เจ็ต สวัสดีครับผู้ชมผมพี่หลามจิกโกไอทีครับวันนี้ผมมีอุปกรณ์สําหรับงานวิดีโอโปรดักชันมาแนะนําให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับสำหรับคนที่ทํางานด้านงานถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นวีล็อกล็อกเกอร์นักรีวิวนะครับคนที่ทํารายการประเภทต่างๆช่างภาพที่ต้องถ่ายวิดีโอคุณจะ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวแบบนุ่มๆได้เนี่ยคุณต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ <Yeah. S 1> เคยเห็นในคลิปหลายๆคลิปใช่ไหมครับว่าเวลาเขาถ่ายภาพเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะมีการแบบมูฟกล้องโดยนิดๆแล้วมันจะดูนุ่มนวลมากๆ ภาพแบบนั้นนะ่ะถ่ายด้วยอุปกรณ์แบบนี้ครับเรียกว่ารางสไลด์แบบมอเตอร์ถ้าคุณอยากจะเคลื่อนกล้องด้วยความนุ่มนวลให้มันมีมูฟเมนต์แบบนิ่มๆน,นะครับคุณต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้และอุปกรณ์แบบนี้นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นส่วนใหญ่จะมีราคาที่สูงมากๆเลยบางชุดเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินซื้อสักประมาณ5-6 0,000ื่นบาท <c oughs> ก็เป็นต้นทุนที่สูงพอสมควรแต่ยี่ห้อนี้นะครับนี่คือ C p พ n นะฮะร,รุ่นมอ t o อร์ e d m i c r o 2นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำให้เพราะว่ามันทำงานได้ดีและมีราคาที่ประหยัดมาก ีพอนมอเตอร์ไรส์ไมโครทูนะครับชุดนี้เป็นชุดคิดซึ่งจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันอยู่ในเซตนี้นะครับราคา16,800ม 16, บาท <c oughs> ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณจะไปซื้อชุดนี้ของยี่ห้ออื่นคุณต้องใช้เงินเยอะกว่านี้แน่นอน <c oughs> ชุดนี้ได้อะไรบ้างแบ่งเอาเป็นกี่ส่วนนะครับอันดับแรกผมให้ดูฐานล่างก่อนนะครับตัวแผน่นแบนๆตรงนี้นะแล้วมีขายื่นออกมานี่คือขาตั้งกล้องแบบโลโปรไฟล์นะครับเอาไว้ใช้ตั้งบนพื้นโต๊ะนะฮะหรือว่าทําให้เจ้าตัวรางสไลด์ตัวนี้ สามารถไปวางบนอุปกรณ์หรือบนวัตถุพื้นผิวไหนก็ได้ทรพอดแบบโลโรไฟต์ like ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Easy Lock นะครับ ราคาแยกนะครับแยกชิ้น31,50บาทชิ้นที่2คือลางสไลด์นางสไลด์แบบนี้ชื่อรุ่นว่าไมโครทูครับชื่อไมโครทูนี่คือชื่อของลางสลลยนะครับก็จะเป็นลางสไลด์ที่สามารถใช้งานแบบแมนนวลก็ได้หรือใช้แบบมอเตอร์ก็ได้เขาขายแยกชุดกันกับชุดมอเตอร์นะครับคุณจะซื้อเฉพาะตัวไมโครทูไปสไลด์ด้วยมือเองก็ได้ถ้าเป็นคนอีสานเวลาสไล์เนี่เขาก็จะเรียกว่าสไลเดอร์ถ้าเป็นคนเหนือเขาก็จะเรียกว่าสไลด์เจ้าคนใต้สไลด์ ไม่ใช่น้่มันละยองโธคนละอย่างกันนั่นแหละคือถ้าคุณจะสไลด์เองเนี่ยคุณก็ไปซื้อไมโครทูมาใช้ได้ตัวนี้ราคาแยกนะครับอยู่ที่6 9 9 0บาททีนี้ถ้าคุณอยากได้มอเตอร์คุณต้องซื้อชุดมอเตอร์มาใส่ด้วยชุดมอเตอร์เขาขายแยกเหมือนกันครับราคา7,700บาทถ้ารวม3อย่าง1 2 3งสทั้งเซตนี้นะครับเอาเงินมารวมกันทั้งหมดนะครับ3 1 0 0บวก6,990าบวก7,700บาทจะเป็นเงิน17,840บาท ถ้าคุณผู้ชมไปซื้อแยกจะต้องจ่ายถึง17,840บาทแต่ถ้าคุณซื้อเป็นเซตคุณจะจ่ายแค่16,800บาทมันถูกลงมาพันหนึ่งเลยแล้วมันต้องใช้คู่กันทั้งหมดเลยนะครับชุดนี้ตั้งเซตคือคุณมีแต่ล้างสไลด์คุณไม่มีขา E a ซ y l ล็อกที่เป็นโลโปรไฟล์คุณจะวางบนโต๊ะถ่ายก็ไม่ได้คุณต้องไปหาขาตั้งกล้องเพื่อที่ให้มันอยู่เท่านั้นแต่พอคุณมีชุดนี้ปุ๊บคุณไปวางถ่ายตรงไหนก็ได้มันสะดวกกว่าเดิมนะฮะแล้วพอมีชุดมอเตอร์มันก็สามารถให้เราเคลลื่อออนนก้งแบบััตตโมิ ได้โดยที่ไม่ต้องใช้มือเลื่อนนี่ มันดีกว่าตรงนี้นะครับมาดูสเปคของรางสไลด์กับตัวมอเตอร์กันนะครับตัวรางสไลด์เนี่ยเป็นรางสไลด์ที่ถ้าเราสไลด์แบบแมนนวลนะครับคือสไลด์เองเนี่ยมันจะได้ระยะประมาณ54เซนเมตรแต่พอเราใส่ชุดมอเตอร์เข้าไปชุดมอเตอร์เขาจะกินพื้นที่ของรางสไลด์เข้ามาการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เนี่ยจะได้แค่ระยะ40เซนเท่านั้นก็ต่างกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยใช้ไฟ5โวลต์นะครับสามารถต่อสายไฟผ่าน USB ก็ได้หรือจะใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่นี่จะเป โซนี่นะครับแบบ pnf ถ้าคุณซื้อแบตเตอรี่ pnf สักประมาณเบอร์550ตัวนั้นน่าจะ4 0 0 0มิลลิแอมมั้งมันจะใช้ได้4ชั่วโมงครับแต่ตอนนี้ผมใส่โซนี่ pnf 970เป็นแบตก้อนใหญ่เลย6,600มิลลิแอมจะทำให้มอเตอร์ตัวนี้ทำงานได้ถึง14ชั่วโมงโยาวนานมากๆนะครับแล้วตัวมอเตอร์เองเนี่ยเขามีสปีด3ระดับด้วยกันนะครับตอนนี้ผมตั้งสปีดเป็นสูงสุดอยู่นะครับผมกดเคลื่อนตัวมอเตอร์ให้ดูนะฮะนี่ปื๊ด กล้องก็จะวิ่งแบบนี้ครับนี่คือสปีดเร็วสุดแล้วนะฮะหลายคนบอกเร็วแค่นิ่งเหรอยสำหรับการถ่ายภาพ button, วิดีโอเคลื่อนไหวนะครับแค่นี้ถือว่าเร็วแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าคุณถ่ายภาพมาคุณต้องไปดูภาพที่คุณถ่ายครับมันจะออกมาแบบไหลวิ่งปื๊ดเลยแล้วก็เราสามารถปรับได้3ระดับครับ่าผมปรับเป็นระดับช้าสุดให้ดูนี <te ่ช้าสุดนี่คือนุ่มๆเลยเห็นไหมฮะกล้องค่อยๆขยับเข้ามาหาหน้าผมนิดนี้ทีละนิดทีละนิดนี่นุ่มขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ3ระดับด้วยกัน ตอนด้เรื่องของน้ำหนักนะครับที่มอเตอร์เขาสามารถแบกน้ำหนักกล้องแล้วก็สามารถลากไปมาบนรางมอเตอร์ของเขาได้นะครับนั่นก็คือรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง4.5กิโลโอ้โหน้ำหนักขนาดนี้นี่คือกล้องตัวหนึ่งกับเลนตัวใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับ4.5กิโลแล้วเขาไม่ได้แค่ทํางานในแนวระนาบอย่างนี้เท่านั้นนะครับเขาสามารถทํางานแบบเอียงๆก็ได้คือมอเตอร์เขาแข็งแรงมากนะครับเดี๋ยวผมปลดล็อกให้ดูอ๊่าเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับนี่ทํางานเอียงๆอย่างนี้ก็ได้เอียง45องศ ขึ้นลงได้สบายเห็นไหมฮะปึ๊ดถ่ายแบบนี้ได้คุณก็สามารถถ่ายดอลลี่แบบว่าดอลลี่อินดอลลี่เอาท์ได้นะครับวิ่งเข้าวิ่งออกได้ <Wow. S 1> คือบางคนบอกว่าเวลาถ่ายดอลลี่อินเนี่ยถ้าตั้งกล้องแนวระนาบกับรางแนวระนาบก็จะเห็นรางถูกไหมครับวิธีแก้คือคุณยกกล้องให้สูงขึ้นหน่อยนะฮะจะต่อตัวบอลหรือว่าต่อตัวขาเนี่ยขึ้นมาให้สูงหน่อยมันก็จะพ้นรางแล้วมันก็จะดอลลี่อินได้หรือคุณเอียงรางเข้าไปอย่างนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมปรับกล้องอีกแบบหนึง่งปึ๊บ นี่ครับหรือคุณจะดลี่อินแบบนี้ <c oughs> ก็คือปรับตั้งกล้องเอียงๆอย,งอย่างนี้ครับแล้วคุณก็สามารถสไลด์เข้าไปได้อ่ามันก็จะไม่เห็นรางครับจริงๆไม่ต้องเอียงขนาดนี้หรอกเอียงน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ <c oughs> หรือจะถ่ายเป็นแบบลิฟต์อัพนะครับแบบขึ้นลิฟต์เลยช็อตขึ้นลิฟต์เลยนะฮะก็อย่างนี้ได้เลยครับ90องศาเลยเอาแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ปรับกล้องขึ้นนิดนึง <c oughs> อ่าผมกดให้ดูนะครับนี่สไลด์ลงไปแบบนี้เลยนะฮะ ปับนี่นะฮะคุณก็จะได้มุมภาพเคลื่อนไหวแบบแปลกๆเห็นไหมฮะไม่ใช่ทำได้แค่ดอลลี่ ซ้ายขวาหรือว่าดอลลี่อินดอลลี่เอาดังนั้นทำแบบนี้ก็ทําได้เจ๋งไหมครับนอกจากควบคุมที่ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับยังสามารถควบคุมผ่านแอปได้ด้วยครับใช้โทรศัพท์มือถือสั่งการเคลื่อนไหวของชุดรางมอเตอร์สไลด์ตัวนี้ได้ด้วยผ่านทางแอปครับชื่อแอปว่า c p o n l a b นะครับไปดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยเปิดแอปขึ้นมาเขาก็จะทําการเชื่อมต่อระหว่างตัว C ีพ n มอเตอร์กับตัวแอปนะฮะพอเชื่อมต่อกันเสร็จเราจะเห็นปริมาณแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพื่อรู้ว่าตอนนี้แบตเหลือเท่าไหร่มาหน้าควบคุมครับหน้าควบคุมจะเป็นวงกลมๆแบบนี้นะครับด้านบนจะเป็นชุดอุปกรณ์สไลเดอร์สังเกตดีๆจะเห็นว่าชุดของ4พอรเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่นี้นะเขามีเป็นแบบว่าชุดมอเตอร์โรเตทมีชุดมอเตอร์ทิวแล้วก็มีชุดโฟล o w โฟกัสอีก คือแอปตัวเดียวสามารถควบคุมอุปกรณ์ได้อีกหลายชิ้นเลยแต่ตอนนี้เรามีแต่สไลเดอร์นะครับเรายังไม่เห็นอุปกรณ์อื่นเราก็ใช้สไลเดอร์ไปก่อนนะครับอยากเคลื่อนไปทางซ้ายนะครับก็โยกคันโยกไปทางซ้ายครับนี่นะฮะ อยากเคลื่อนไปทางขวากรโยกไปทางขวานะฮะถ้าเราโยกเบาๆเขาก็จะวิ่งช้าๆถ้าเราโยกขวาสุดเขาก็จะวิ่งเร็วปื๊ดเลย<ๆ>เห็นไหมฮะนี่ฮะโยกเบาๆวิ่งช้าๆนะฮะโยกแรงสุดปื๊ดเลยนี่แรงสุดประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีคีย์เฟรมเอาไว้ให้เรากําหนดครับว่าเราสามารถสั่งให้เจ้าตัวมอเตอร์ตัวนี้พากล้องเราจากจุดเริ่มต้น ไปจบตรงไหนนี่สั่งได้นะครับมีคีเฟรมเอาไว้กําหนดจุดให้การเคลื่อนที่ของเขา5จุดด้วยกัน5จุดนี้ถามว่ามันทําไมต้องใช้5จุดแค่จุด A ไปจุด B ก็พอแล้วไม่ใช่เพราะมันก็วิ่งจากนี่มานี่แค่นั้นจริงๆแล้วมันมีเรื่องของการเพิ่มคีเฟรมเข้าไปเพื่อปรับสปีดให้ไม่เท่ากันในแต่ละระยะได้ด้วย <Wow. S 1> อ่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวผมทําให้ดูนะครับอันดับแรกคุณต้องไปที่จุดเริ่มต้นก่อนนะฮะอ่าผมมาทางซ้าย สมมติว่าผมจะให้จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้บางหน้าผมนิดหนึ่งนะขออภัยผมก็กดลงไปตรงคีย์เฟรมหมายเลขหนึ่งครับจึง้งลงไปนะฮะจากนั้นผมเลื่อนมาครับเลื่อนมาเลื่อนมาถึงตรงนี้ฟึบอ,อันนี้คือเริ่มเข้าเฟรมที่เราต้องการแล้วเราก็ใส่เป็นคีย์เฟรมหมายเลขสองเถอะไปครับช็อตผมจะลากยาวมาถึงตรงนี้ชึบนี่ตรงนี้นะฮะใส่คีย์เฟรมหมายเลขสามเข้าไปแล้วก็ผมต่อท้ายนิดหนึ่งให้มันไหลต่อไป ไปจบสักตรงนี้แล้วกันใส่คีย์เฟรมหมายเลข4คราวนี้เราจะเห็นแถบสีเหลืองเกิดขึ้นด้านล่างพอเราใส่คีย์เฟรมเข้าไปแล้วนะครับเราก็สามารถปรับความเร็วได้ครับนี่เห็นไหมฮะผมปรับความเร็วให้คีย์เฟรมที่2กับ3เนี่ยวิ่งเร็วสุดๆเลยเพื่อที่ว่าให้เจ้ามอเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันวิ่งออกตัวช้าๆก่อนใช่ไหมฮะเสร็จแล้วตอนพอถึงเข้าเฟรมปุ๊บ ทำความเร็วเพิ่มขึ้นเพื่อให้ภาพมันดูมีมูฟเมนต์มีสปีดที่แตกต่างกันนี่ตอนนี้มันวิ่งมาบังหน้าผมแล้วครับมันพร้อมแล้วครับผมกดเพล์เลยครับกดเพล์ปั้งเข้าไปนีออกตัวช้าๆมันจะวิ่งช้าๆก่อนพอมาถึงเขตโซนที่2เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นพอเข้าโซนที่3ช้าลงช้าลงช้าลงจนกระทั่งหยุดนิง่ง มันจะได้ภาพดอลลี่ที่นุ่มแล้วมีสปีดที่แตกต่างครับเช่นพุ่งมาแบบค่อยๆออกตัวแล้วก็พอเข้าที่ปึ๊บพื้นแล้วก็ช้าลงเออนี่เป็นไงเจ๋งไหมฮะแล้วก็จะมีปุ่มลูกศรวนๆใช่ไหมฮะก็คือลูปถ้าคุณกดเพล์ไว้แล้วเนี่ยแล้วคุณเปิดลูปเอาไว้เขาจะวิ่งวนอยู่อย่างนี้เลยนะฮะไปเรื่อยๆเลยเห็นปุ่มสีแดงๆไหมครับทางด้านขวาคุณสามารถสั่ง บันทึกวิดีโอหรือว่าสั่งถ่ายภาพที่ตัวกล้องได้ด้วยนะครับจากตัวแอปนี้เลยก็คือคุณต้องเสียบสายรีโมทเข้าไปครับกับตัวมอเตอร์นะครับเสียบเข้าไปที่กล้องเสร็จแล้วคุณกดปุ่มนี้ก็จะเป็นการสั่งบันทึกวิดีโอหรือว่าสั่งถ่ายภาพนิ่งได้เลยเรียกว่าไม่ต้องมายุ่งกับตัวกล้องเลยนะครับคุณอยู่ไกลๆคุณก็สั่งเรคคอร์ดได้เลยนอกจากเมนูการถ่ายวิดีโอแล้วนะครับในชุดนี้เขายังมีเมนูถ่ายไทม์แลปส์ได้ด้วยไทม์แลปส์ก็คือภาพที่แบบว่าเราถ่ายแล้วมันเหมือนฟนะาสต เมนูของตัวแอป C ีพอร์แลเนี่ยทำออกมาค่อนข้างละเอียดมากเลยครับสามารถปรับแต่ง Exposure ได้ด้วยในกรณีที่คุณถ่ายภาพที่ตกดินคุณเริ่มต้นจาก Exposure 1หนึ่งนะฮะพอภาพที่ตกดินมืดลงคุณต้องเล่ง Exposure ขึ้นจะไหมครับคุณสามารถกําหนดว่าให้ Exposure มันค่อยๆบวกขึ้นได้ด้วยเออเจ๋งแล้วก็ Interval Time ก็คือระยะห่างนะครับของแต่ละเฟรมว่าต้องการเฟรมเท่าไหร่ก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เสร็จแล้วมันจะคํานวณให้ครับว่าทั้งหมดกี่เฟรมที่เราถ่ายมาาแลละเเป็นววขอองดีโ แอนิเมชันที่เอามาต่อกันแล้วเป็นเวลากี่วินาทีแถมยังมีพรีเซตให้เลือกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายตอนกลางคืนนะฮะทำแลบตอนกลางคืนหรือว่าถ่ายเมฆวิ่งนะครับหรือว่าถ่ายดาวนะครับโอ้ทำได้หลายอย่างเลยนะครับถ่ายผ้าทย์ขึ้นถ่ายผ้าที่ทตกได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยเราก็กดถ่ายเลยนะครับเขาก็จะทำการวิ่งถ่ายให้เลยทันทีอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆนี่ฮะเห็นไหมฮะ เขามีพรีเซตเยอะเลยนะถ่ายน้ําตกก็ได้นะครับถ่ายเมืองก็ได้นะครับถ่ายเมืองจิ๋วๆก็ได้ถ่ายเมืองย่อส่วนก็ได้เยี่ยมมากเลยเป็นยังไงครับกับอุปกรณ์ที่ชื่อว่า c p o n Motorized Micro 2ตัวนี้นะครับลางสไลด์แบบมีมอเตอร์ที่จะช่วยให้ภาพของคุณนั้นเนียนนุ่ม <laughs> เคลื่อนไหวอย่างช้าๆดูมีคลาสดูแบบว่าวิดีโอคุณจะดูดีมีคุณภาพมากขึ้นทันทีเลยนะครับถ้าใช้อุปกรณ์แบบนี้ราคาไม่แพงด้วยนะครับทั้งเซตนี้ได้ถึง3อย่างเลย16,800บาทนะครับได้ล้างสไลด์ไมโครทูนะฮะได้ชุดมอเตอร์นะครับของซีพอร์แล้วก็ได้ขาตั้งแบบโล w p โปรไฟล์นะครับเป็นขาตั้งที่สามารถตั้งบนโต๊ะได้จัดจำหน่ายโดยบริษัท COB Medi a นะครับซึ่งเขาจะทำให้ อุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์กล้องทั่วราดอาณาจักรเลยนะครับร้านใหญ่ๆก็มี Big c a m ม r a ก็มีนะครับซูมคามล่าก็มีร้านที่ขายของแบบล้ำๆอย่างเทพแกจเจ็ตร้านเพื่อนผมก็มีเช่นกันโอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะครับลองดูครับถ้าคิดว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้จะทําให้วิดีโอของคุณนั้นดูมีราคาดูแพงขึ้นสนับสนุนโดยแกจเจตคันเทพโดยเทพแกจเต